บัญชีคำพื้นฐานภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ คำที่หนึ่ง กำหนด กำหนด คำที่สอง กิจการ กิจการ คำที่สาม กิตติศัพท์ กิตติศัพท์ คำที่สี่ เก็บหอมรอมริบ เก็บหอมรอมริบ คำที่ห้า เกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าว คำที่หก ไกปืน ไกปืน คำที่เจ็ด ขมิ้น ขมิ้น คำที่แปด ขัดข้อง ขัดข้อง คำที่เก้า ข้าราชการ ข้าราชการ คำที่สิบ ข้าวเปลือก ข้าวเปลือก